สวัสดีครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับเกม Blox Fruits นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มแบบเริ่มต้นไปจนถึงแบบโหดๆเลยนะครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย อยากเติม Robux ใช่ไหมต้องเว็บนี้บัดดี้ฟาร์มเว็บฟาร์มเกม Roblox และเติมเงิน Robux คุณภาพ ใจใหญ่แบบป้าป้าบและมีบริการฟาร์มแบบมากมาย มี Blox Fruits ชินโดกูดบิลออฟโบสมีบริการกดผลปีศาจแถมยังเติม Robux ได้ราคาถูกสำหรับใครที่บอกว่ามันจะ shanakung เอาไปเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการจ้างฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับ
อ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับ ให้มาคุยตรงนี้ปุ๊บเข้าเกมมาปุ๊บเข้ามาตรงนี้ bandit เลยนะกด confirm ไปนะครับ แล้วก็ให้เราฆ่าพวกนี้นะครับ bandit นี่ห้าตัวง่ายๆนะครับ เริ่มต้นใช้หมัดเลย นะ <laughs> ตีทีเดียวตายนะฆ่าให้ได้ห้าตัวนะครับ แล้วก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเวลสิบห้านะพอถึงเวลสิบห้าปุ๊บให้มาดูตรงนี้นะครับอ่านะครับ มันก็จะบอกว่าเกาะไหนเกาะไหนเลเวลเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราอยู่เกาะนี่ครับเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ คือจุดเริ่มต้นของโจรสลัดนะครับ เกาะต่อไปที่เราต้องไปก็คืออะไรครับ อะไรครับ อะไรครับเวลสิบห้าไปเกาะไหนครับ ไปเกาะไหนครับ ไปเกาะสิบห้าถูกไหมครับ นี่เกาะลิงนะครับเขาเรียกว่าเกาะลิงนะ โอเค วิธีการไปก็แค่มานี่ครับ กดซื้อเรือเลยครับนะ นี่คลิกเข้าไปปุ๊บจากนั้นปุ๊บมันจะมีเรือฟรีอยู่นะครับนะเราก็นั่งเรือไปเลย แต่ทีนี้ผมจะใช้ผลปีศาจแล้วกันนะครับโอเคนะครับ พอเรามาถึงเกาะลิงปุ๊บนะครับ ให้เราไปตรงเกาะตรงกลางตรงนี้นะครับนี่ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมี quest ให้ทั้งหมดสาม quest นะครับ คือ monkey monkey คือการฆ่าลิงพวกนี้ครับนี่ เห็นลิงพวกนี้ไหมครับ อันนี้ครับต้องฆ่าลิงพวกนี้นะ จนกว่าจะสามารถรับ quest ที่สองได้นะครับ เราฟาร์มอันแรกให้ถึงเลเวลยี่สิบก่อนนะครับ จากนั้นปุ๊บพอเลเวลยี่สิบก็ไปกอริลลานะครับ กอริลลาอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ครับตามมา เห็นไหมครับ เห็นเกาะนั้นไหม อันนี้คือเกาะกอริลลานะครับ เห็นไหมหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ พอเราเลเวลยี่สิบแล้วก็มาฆ่ากอริลลาตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ให้เลเวลยี่สิบทำไมทั้งที่มันรับได้แต่สิบห้าก็เพราะว่ากอริลลามันโหดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลเวลน้อยเกินไปเราอาจจะตายได้นะครับนะ quest สุดท้ายนะครับจะต้องใช้เลเวลประมาณสามสิบนะ อ่ะดูผิดประมาณยี่สิบนะครับ แต่แนะนำให้เลเวลสามสิบก่อนนะครับ เพราะกอริลลามันโหดนะครับ กอริลลาคิงนะครับมันโหดนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ มาเหมือนเดิมเลยที่เกาะกอริลลานะครับ จากนั้นจะเห็นกอริลลาคิงยืนอยู่นะครับน่าโง่มากเลยครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของกอริลลาคิงก็คือมันสามารถทุบพื้นได้ต้องระวังนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองล่อให้มันทุบดู ทุบดิ ทุบดิ อ่ะ เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าทุบพื้นนี่แบบมันแรงมากนะครับ มันสามารถ stun แล้วก็ทำให้คุณตายได้ในทีเดียวนะครับ เพราะงั้นระวังหน่อยนะครับ อยู่ที่สูงเข้าไว้ โอเค พอฟาร์มเกาะนี้เสร็จให้เราไปเกาะบาร์กี้นะครับ ถามว่าเกาะบาร์กี้คือเกาะไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ให้เรามาตรงเรือนี่นะครับ มาตรงเรือของเกาะลิงนะครับ นี่ แล้วก็มาซื้อเรือตรงนี้นะครับ จากนั้นปุ๊บคุณเห็นธงตรงนั้นไหม คุณเห็นธงตรงนั้นปะไกลๆอ่ะ เลยเกาะทหารเรือนะครับ อันนี้คือเกาะทหารเรือนะครับ เกาะตรงกลางที่เราเห็นเนี่ย เกาะทหารเรือ ไกลๆนู่นมันจะมีธงอยู่ อันนั้นคือเกาะบาร์กี้ ให้เราไปเกาะบาร์กี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่เกาะบาร์กี้นะครับ เกาะบาร์กี้นี้เราต้องมีเลเวลประมาณ สามสิบ ก่อนนะครับ ถึงจะมาเกาะนี้ได้นะครับ ให้เรามารับ quest ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมี Pirate Pirate คืออะไร Pirate ก็คือนี่ครับ นี่ เราต้องฆ่าไอ้พวกนี้นะครับ นี่ โจรกระจอกนะครับนะ พอเราฆ่าโจรกระจอกเสร็จปุ๊บ ให้เราไปฆ่าตัวที่มันเก่งขึ้นมานะครับ นี่ นะครับเลเวลสี่สิบเราต้องไปฆ่าตัวที่มันเก่งขึ้นมานะครับอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมพาไปนะเวลสี่สิบให้มาฆ่าตรงนี้นะครับนะฆ่าให้หมดเลยนะครับแล้วฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสามารถต่อยกับบาร์กี้นะครับซึ่งสามารถต่อยกับบาร์กี้ได้ประมาณเวลห้าสิบห้านะเท่าที่จำได้นะครับนี่ห้าสิบห้านะครับให้มาต่อยกับบาร์กี้ตรงนี้ครับบาร์กี้จะยืนโง่ๆอยู่นะครับ ต่อยฉันสิต่อยฉันสิเนี่ยมันบอกเงี้ยเราก็เลย จัดให้มันเบิ่มๆ <laughs> โอเคนะครับพอฟาร์มเกาะนี้จนถึงประมาณเวลหกสิบ เจ็ดสิบนะครับให้เราไปที่เกาะทะเลทรายนะครับถามว่าเกาะทะเลทรายอยู่ไหนครับก็อยู่ใกล้ๆบาร์กี้เลยครับเห็นไหมเห็นตรงนั้นไหมเห็นสามเหลี่ยมนั้นไหมไม่ใช่น้ำพุนะนะตรงสามเหลี่ยมนั้นนะครับให้เราไปขี่เรือไปเลยนะครับซื้อเรือไปเลยนะครับซึ่งเกาะนี้จะใช้เวลประมาณหกสิบถึงเก้าสิบนะครับแต่แนะนำให้ฟาร์มเกาะบาร์กี้ถึงเจ็ดสิบก่อนนะครับเพราะว่าแน่นอนครับเราต้องเผื่อเลเวลไว้ความโหดต้องเผื่อความโหดนะครับเราจะได้แบบฟาร์มชิวๆนะครับอ่ะให้เรามาฆ่า Desert Bandit นะครับเห็นไหมใช้เวลหกสิบนะครับก็คือไอ้พวกนี้นะเราก็จัดการไปเลยตุบตาบตุบตาบนุ่มหนับนุ่มหนับไปนะครับจากนั้นปุ๊บพอเราฟาร์มถึงเวลเจ็ดสิบห้านะครับให้เราไปฆ่า Desert Officer นะครับอยู่ตรงนั้นเออนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับอยู่ตรงเกาะพิเศษนี้นะครับซึ่งตัวนี้โหดมากนะครับระวังนะครับแนะนำให้เลเวลแปดสิบก่อนค่อยมาฆ่านะครับฟาร์มเกาะนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเวลเก้าสิบนะครับแล้วก็ตามผมมาเลยโอเคนะครับเกาะที่เราจะไปก็คือเกาะน้ำแข็งนะครับซึ่งเกาะน้ำแข็งอยู่นู่นเห็นไหม เห็นตรงนู้นไหมนะครับไกลๆนู่นเลยนะครับเลยเกาะเริ่มต้นไปเลยนะครับ นี่นะครับพอเราฟาร์มถึงเวลประมาณเก้าสิบถึงเก้าสิบห้านะแนะนำให้เป็นเก้าสิบห้านะครับให้เรามาเกาะนี่นะครับเราต้องมาฟาร์มที่เกาะน้ำแข็งโอเคตอนนี้เราอยู่เกาะน้ำแข็งนะครับนี่เห็นไหมเกาะน้ำแข็งอยู่นี่นะครับนะเลยเกาะทะเลทรายมาเกาะน้ำแข็งอยู่นี่นะครับเลยเกาะบ้านเกิดมานะครับนะทะเลทรายที่เก่าอยู่ตรงนี้เลยเกาะบ้านเกิดมาก็เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับให้เรามาตรงเกาะน้ำแข็งนะครับซึ่งเกาะน้ำแข็งมีความพิเศษตรงที่เราสามารถซื้อฮาคิได้นะพวกฮาคินู่นนี่นั่นนะครับอย่างเช่นที่ผมใช้อยู่วันนี้นะครับนี่มาซื้อกับเลลี่นะครับฮาคินะเกาะนี้จะใช้เลเวลประมาณเก้าสิบห้านะครับให้เรามารับ quest ตรงนี้เลย นะครับมันจะมีวิลเลจอยู่นะครับมันบอกโอ้ช่วยกูที โจรหิมะมันฆ่ากูนะครับนี่มันบอกเลยต้องเลเวลเก้าสิบนะครับฆ่าโจรหิมะให้กูทีแล้วก็ไปฆ่าโจรหิมะเลยครับก็คือไอ้ตัวนี้นะครับกากพอเลเวลประมาณร้อยหนึ่งนะครับให้เราไปฆ่า snowman นะครับ you don't wanna build the snowman นะครับนี่ตัวนี้นะครับฆ่านะครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณเวลร้อยห้านะครับเราก็จะได้ไปสู้กับบอสเยตินะครับนี่คือบอสเยตินะครับโฉมหน้ามันนะครับน่าเกลียดน่ากลัวมาก <laughs> นะครับให้ฆ่าบอสเยตินะครับจากนั้นก็ฟาร์มเกาะนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงเวลร้อยยี่สิบนะครับแล้วตามผมมาเลยนะและเกาะต่อไปที่เราจะไปนะครับก็คือเกาะมารินฟอร์ดเห็นไหมครับนี่โอ้โหต้องเรียกว่าสุด map เลยนะครับให้เราเฉียงไปตรงนู้นนะครับนี่นี่ครับตรงจริงๆตรงไปได้เลยนะตรงไปก็เจอเกาะมารินฟอร์ดเลยนะครับ นี่เราตรงไปเลยครับปิ้วนะครับไปสุด map เลยนะครับเลยทุกเกาะทุกเกาะไปเลยนะครับจะเจอเกาะมารินฟอร์ดใหญ่ๆอยู่นะครับเกาะนั่นแหละโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะมารินฟอร์ดแล้วนะครับเกาะนี้จะใช้ประมาณเวลยี่สิบเกาะนี้จะใช้ประมาณเวลร้อยยี่สิบนะครับนะให้เรามารับ quest นี่ตรงนี้ ให้เรามารับ quest ตรงนี้นะครับ จะอยู่หน้าทางเข้าเลยนะครับนะ จะเป็นบันไดเข้าเลยครับ มารับตรงนี้ปึ๊บมาดูกันนะครับ นี่ quest แรกนะครับ ก็คือเราต้องไปจัดการนะ ไอ้พวกบ้าไอ้พวกโง่ไอ้พวกกระจอกนะครับ ที่อยู่รอบๆมารีนฟอร์ดนะก็คือตรงนั้นนะครับ ที่เขาฆ่ากันอยู่เราเราต้องมาจัดการในพวกนี้นะครับไอ้พวกทหารเรือกากๆนะครับนะเฮ้ยที่นี่เป็นทหารเรือนี่หว่าไอ้สัตว์ นะครับ ขอโทษนะครับ ผมต้องจัดการนะ เพราะว่าคุณเป็นทหารเรือเองนะครับนะ ผมเป็นโจรสลัดนะครับ ฮะ นะให้เรามาจัดการไอ้พวกนี้นะครับนะ พอจัดการไอ้พวกนี้จนถึงเวลประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่แนะนำเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ให้เราไปจัดการกับบอสนะครับ บอสของมารีนฟอร์ดนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ก็มาฆ่าตัวนี้แล้วก็ฟาร์มเกาะนี้จนกว่าจะถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วตามผมมาเลย โอเคครับ เกาะต่อไปนะครับ มันคือเกาะลอยฟ้าเห็นไหมเห็นตรงนู้นไหมครับ เห็นที่ลอยๆอยู่ไหมนะครับ อันนั้นคือเป้าหมายต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วตามผมมาเลยนะครับ ไปเจอกันที่เกาะลอยฟ้ากันเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะลอยฟ้านะครับ ซึ่งวิธีขึ้นที่เกาะลอยฟ้ามีอยู่สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการโดดนะครับ โดยการจัมป์นะครับ นี่ใช้เขาเรียกว่าอะไร เดินชมจันทร์นะครับ จัมป์ไปนะครับ เหยียบบนเมฆไปนะครับ ค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ กับอีกวิธีก็คือบินขึ้นไปเลยครับ โอเคนะครับ พอมาถึงที่เกาะนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Sky Bandit นะครับ ใช้เลเวลประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ในการรับ quest นะครับ ให้เราลงมาตรงนี้นะครับ นี่ตามผมมานะครับ มันจะมีเกาะปราสาทอยู่ข้างล่างนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่ที่ Sky Bandit จะเกิดนะครับ ให้เรามาฆ่าตัวนี้ให้ครบ เจ็ด ตัวนะครับ แล้วฟาร์มเลือด แล้วฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็จะบอกให้เราไปฆ่า Dark Master นั่นเองครับ ซึ่ง Dark Master ก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับ นี่ใกล้ๆเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบตัวดำๆหน่อยนะครับ มาดูนะครับ จะถือกระบองแล้วก็มีปีกนะครับ น่าเกลียดน่ากลัวมากเลยครับ ให้เราฆ่าพวกนี้จนกว่าจะถึงเวล สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วตามผมมาเลยนะ พอเราเลเวล สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ให้เราไปเกาะคุกนะครับ ถามว่าเกาะคุกไปยังไง เดี๋ยวผมลงไปก่อนนะครับ เกาะคุกจะอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนะครับ รู้รู้สึกว่าจะเลยตรงนี้ไปอีกนะครับนะ ซึ่งเกาะคุกมันจะอยู่ไกลหน่อยนะครับ ให้เราเลยโคลอเซียมมาเลยนะ โอเคนะครับ นี่คือเกาะคุกนะครับ เลยตรงเกาะลอยฟ้าแล้วก็เลยโคลอเซียมรวมถึงเลย snow มาด้วยนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับนะ เกาะคุกนี่มาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเกาะคุกนะครับ ซึ่งเป็นเกาะที่จะรวมสามบอสเข้าด้วยกันนะครับ ใครที่มานี่ต้องมีเลเวลประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตัวแรกเลยคือ Warden นะครับ ให้เราไปฆ่า Warden นะครับ Warden อยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เฮ้ย เหมือนผมจะหา Warden ไม่เจอนะครับ แต่ก็น่าจะอยู่ในเกาะนี้แหละครับนะ หาหาดูนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นเชฟ ต่อไปเป็น Chef Warden นะครับ ซึ่ง Chef Warden ก็จะเกิดอยู่ตรงรอบๆนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ Chef Warden จะเกิดอยู่ข้างๆนี้นะครับ นี่รอบๆสวนเลยนะครับ น่าจะเกิดพร้อมกับ Warden แหละนะครับ ต่อไปคือบอสตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือบอสฟลามิงโก้นะครับ มันจะมีชื่อว่าสวอน สวานนะครับ ให้เรามาฆ่าตรงนี้ เห็นไหม เห็นไอตัวสีชมพูไหมครับ อันนี้ก็คือสวอน เอ้ยเนี่ย Warden เกิดแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับบอสสวอน ซึ่งบอสสวอนจะเกิดข้างในนี้นะครับ นี่จะยืนตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามา อันนี้มันล่อออกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะจัดการนะครับ กระกาก กระจอก กระจอกว่ะ อืม ฆ่าเรียบร้อยนะครับ บอสวานนะครับ ให้เราฆ่าเกาะนี้นะครับ จนกว่าจะมีเลเวลสามร้อยแล้วตามผมมาครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะต้องไปฟาร์มที่เกาะลาวานะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษของเกาะลาวาง่ายๆครับ เห็นตรงนั้นไหม เห็นตรงนั้นไหม นะครับ ง่ายๆเลยครับ นี่จากเกาะคุกนะครับ มองไปด้านซ้ายนะครับนะจะเห็นเกาะนู้นเลยนะ จะตั้งโดเหมือนเห็ดเลยครับ ให้เราไปตรงนั้นเลยนะครับ ขี่เรือไปเลย ไกลหน่อยนะครับ อ่าตอนนี้เรามาถึงเกาะลาวานะครับ ซึ่งเกาะนี้จะฟาร์มเวลได้ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นี่เรามาถึงเกาะนี้เลยนะ เกาะนี้มีชื่อว่าเกาะลาวานะครับ นะครับ อืม หน้าบึ้งเลยสัตว์เลย <laughs> มารับ quest นะครับ เราต้องไปฆ่า soldier นะครับ ซึ่ง soldier ใช้ประมาณ สามร้อย military soldier นะครับนะ ให้เรามาฆ่านี้นะครับ นี่ สามร้อย นะ ฆ่าให้หมดนะ แล้วก็ระวังตรงแม่น้ำนี่นี่ไม่ใช่แม่น้ำ อันนี้คือ แม่ลาวา <laughs> นะครับ เป็นลาวาที่แผดเผานะครับ พอเรามีเลเวล สามร้อยสามสิบ ให้เราไปฆ่า spy นะครับ ซึ่งที่ที่ spy อยู่ก็คืออีกฝั่งของเกาะนะครับ อ้อมมาตรงนี้นะครับ เลยตรง soldier มานะครับ จะเจอกับ spy นะครับ นี่จะหน้าตาเป็นงี้เหมือน assassin เลยครับ ฆ่าตรงนี้นะครับ พอฆ่า spy จนมีเวลประมาณ สามร้อยห้าสิบ ให้เราไปฆ่าแมกมานะครับ ก็คือไปฆ่าพลเอกอาคาอินุนะครับ ซึ่งพลเอกอาคาอินุก็คืออยู่ตรงกลางนี่เองนะ มาดูกันนะครับ นี่นี่ครับ นี่คือพลเอกอาคาอินุนะครับนะ <laughs> ก็คือมันจะเป็นผู้ใช้ผลพลังลาวานะครับนะ เดี๋ยวรอให้มันใช้ดู อ่านะครับ โอ้โห มีหมัดลาวาด้วย นะครับ เท่มากนะครับ ให้เราฆ่าตรงนี้นะครับ จนกว่าจะมีเลเวล สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วตามผมมา พอเราฟาร์มได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เกาะต่อไปที่เราจะต้องไปอยู่นู่น นู่นสุดขอบแบบนะครับ แต่ตรงไปอันนี้นะครับ เราแต่เราสามารถตรงไปได้นะครับ เราซื้อเรือปุ๊บ เราขี่ไปนู่นเลยนะครับ เกาะไปไกลๆเลยนะครับ ซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะไปมีชื่อว่าเกาะน้ำวนนะครับ โอเคครับ เนื่องจากมันไกลมากๆ เอาเป็นว่าผมจะมาสตาร์ทที่จุดเริ่มต้นนะครับ ให้เรามาตรงจุดเริ่มต้นนะ หลังจากที่เราฆ่าบอสแมกมาจนมีเลเวล สามร้อยเจ็ดสิบห้า ได้แล้วนะครับนะ วิธีการไปเกาะน้ำวนนะครับ ให้เรามาตรงนี้ มาตรงหลังเกาะนะครับ พอมาตรงหลังเกาะเสร็จปุ๊บ เราจะเจอกับนี่นะครับ อันนั้นคือเกาะคุกถูกไหมนะครับ เกาะคุกที่เราเพิ่งฟาร์มมาเมื่อสองเกาะที่แล้วนะครับ ไปทางซ้ายแป๊บมันจะเห็นเล็กๆ เห็นไหมครับ มันจะเห็นเป็นเหมือนแบบ แผ่นที่เป็นเกาะอะไรสักอย่างเล็กๆนะครับ ตรงนั้นแหละครับ เขาเรียกว่าเกาะน้ำวนให้เราไปเลยนะ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่เกาะน้ำวนนะครับ พอมาตรงนี้ปุ๊บให้เรารีบไป save ก่อนเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตายแล้วก็ <laughs> เดินไกลแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เดินไกลนี่ขับ ขับไกลแน่นอนนะครับนะ ให้เราโดดจมเข้าไปเลยนะครับ ปิ้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกาะ เรียกว่าเกาะอะไร <laughs> เกาะคริสตัลแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีแร่มีคริสตัลอะไรมากมายนะครับ ให้เรามารับ quest ตรงนี้นะครับ quest แรกนะครับ ให้เราไปสู้กับ Fishman Warrior นะครับ หรือว่านักรบนักรบปลานะครับมนุษย์ปลานะครับ ใช้เวลประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ นี่มาสู้กับไอ้พวกลูกกระจอกตัวนี้นะครับนะ จัดการให้หมดเลยนะ พอมีเลเวลประมาณ สี่ร้อย นะครับ ให้เราไปสู้กับ Fishman Commando นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่านะครับ Fishman Commando อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจำได้ละ นี่นี่ครับ อันนี้คือ Fishman Commando นะครับ จะเป็นตัวสีฟ้าๆนะครับ ให้เรามาสู้กับตรงนี้นะครับ ระวังด้วยนะครับ เพราะว่า Fishman Commando มี skill สามดาบนะครับ เหมือนโซโลเลยนะครับ แล้วมันถึกมากนะครับ โกงมากๆด้วยนะครับ ต้องระวังนะ โอเคนะครับ พอเรามีเลเวล สี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับ ให้เราไปสู้กับบอสนะครับ เป็น Fishman Lord นะครับ ก็คือเป็นบอสในใต้ทะเลนะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้ใครจำได้บ้าง ผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ แต่มันโหดมากนะครับ ได้ข่าวว่าตบลูฟี่ใกล้ตายเลยนะครับ จุ่มน้ำไปเลยนะครับ แต่ก็โดนลูฟี่อัดอยู่ดีนะครับนะสำหรับตัวนี้ ต้องเรียกว่าโหดมาก นี่ขนาดแบบผมเวลร้อย นี่ขนาดผมเวลพันห้าก็แบบยังแบบตบแบบไม่ไม่เข้าเลยนะครับนะ เข้านิดนึงนะครับนะ ต้องใช้เวลาแถมแถมมันยังสามารถรีเลือดได้ด้วยนะครับ โอ้โหโหดจังวะ ถ้าฆ่าได้ก็จะได้ item drop ด้วยนะครับ โอเคนะ พอเราฟาร์มเกาะนี้จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ให้เราย้อนกลับไปนะครับ จนถึงเกาะลอยฟ้านะครับ มันจะมี quest ต่อไปรอเราอยู่นะครับ เกาะลอยฟ้าอยู่ไหนวะ เออ ตรงนู้นนะครับนะ ให้เราไปเลย let's go เย้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะลอยฟ้าแล้วนะครับ ให้เรากลับมาตรงเกาะลอยฟ้านะ แล้วมองไปข้างบนนะครับ เราจะเห็นเกาะใหญ่ๆเบิ่มฮึมๆเหมือนเบิ่มคือลืออยู่นะครับ ซึ่งจะมีเสาใหญ่ๆอยู่นะครับ ให้เราไปตรงนั้นนะครับ เกาะนี้จะใช้เลเวล สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ในการไปถึงนะครับนะ โอเค ซึ่งเกาะนี้ต้องเรียกว่าเป็นเกาะที่เกือบจะปัจจุบันของผมแล้วนะ นะครับ ให้เรามารับ quest ไหน quest อยู่ตรงไหน quest ตรงนี้นะครับ มันบอกว่าต้องไปฆ่า God Guard นะครับ เลเวล สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ God Guard ก็คือตัวเนี้ยกากากกระจอกเนี่ย นะฆ่าไอ้พวกนี้นะครับ จนถึงเลเวลประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ให้เราไปฆ่าชาดานส์นะครับนะ พอเวล สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้เราไปรับ quest นะครับ ให้เราไปฆ่าชาดาร์ซึ่งเราจะต้องทุบเมฆก่อนนะครับ ผลปีศาจในการยิงหรือไม่ก็ทุบนะครับ นี่ทำให้มันแตกออก จงแตกออกนะครับนะ อ่ะพอเราทะลุทะลวงมาปุ๊บให้เราโดดลงมา พอเราโดดลงมาเราจะถูก warp มาที่เมืองใหม่นะครับ ไม่ใช่เมืองใหม่ดิเขาเรียกโลกใหม่นะครับ น่าจะเป็นเกาะที่แบบ ต้นไม้เบิ่มเริ่มเฮิมๆเลยนะครับ ที่นี่ก็คือจะเป็นที่ที่เราจะมาฆ่าชาดาร์กันนะครับ นี่เลยครับชาดาร์นะครับ พอเรารับเวลมา พอเรารับ quest มาปุ๊บให้เรามาฆ่าชาดาร์ที่เกาะนี้นะครับ โอเคนะครับ พอเราฆ่าไอตัวนี้จนถึงเวลห้าร้อยนะครับ ให้เราไปรับ quest นะครับ นี่ มันจะบอกให้เราไปฆ่าบอสนะครับ ซึ่งบอสจะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยนะครับฆ่ามาปุ๊บจะเห็นตรงนี้เลยนะครับ ให้เราฆ่าตัวนี้นะครับ จะเป็นพี่บึ้ม พี่บึ้มนะครับฆ่าตัวนี้ให้ตายนะครับ พอฆ่าพี่บึ้มตัวนั้นเสร็จปุ๊บนะครับให้เรามาอีกเกาะหนึ่งนะครับ เราให้เราตามลากมาเลยนะ ลากใหญ่ๆอ่ะเออให้เราวิ่งตามมาเลยนะครับ ให้เรามาฆ่าตรงนี้นะครับ จะต้องใช้เลเวลประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง ห้าร้อยยี่สิบห้า ก็คือฆ่าตัวนี้เนี่ยไอ้ลูกกระจอกเนี่ยกากากกระจอกนะครับ ให้เราฆ่าให้หมด พอเราฆ่าไอ้ลูกกระจอกเสร็จแล้วให้เราไปสู้กับทหารนะครับ ต้องใช้เวล ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งทหารมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนะเห็นไหม นะครับ อันนี้คือทหารนะครับ หัวแกะ โอ้โหน่าเอาไปต้มแดกสดเลย พอเราจัดการพวกทหารเสร็จปุ๊บนะครับ เวล ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ให้เราไปสู้กับ God Enel นะครับ God Enel อยู่ไหน God Enel อยู่นู้นนะครับนี่ นะครับ อันนี้คือที่อยู่ของ God Enel นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราฟาร์มตรงนี้ถึง หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ เกาะต่อไปที่เราต้องไปก็คือนี่ เกาะน้ำพุนะครับ เห็นเกาะน้ำพุใหญ่ๆป่ะนะครับ เกาะน้ำพุที่เด่นที่สุดใน map แล้วก็ที่ใหญ่ที่สุดใน map นะครับ ให้เราไปตรงนั้นเลยนะครับ เกาะนี้จะใช้เวลประมาณ หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ จนถึง เจ็ดร้อย นะครับ ไปไปกันเลย ปุ๊บนะครับนะพอเรามาถึงปุ๊บให้เรามารับ quest ตรงนี้นะครับ quest แรกนะครับ ใช้เลเวล หกร้อยยี่สิบห้า นะครับ ให้เราไปฆ่าไอตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมเห็นไอตัวนี้ไหมตัวหัวสมุไรเนี่ยถือดาบสมุไรด้วยนะครับ ให้ฆ่าไอตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันจะบอกให้เราไปฆ่ากัปตันนะครับ ใช้เวลประมาณ หกร้อยห้าสิบ เราก็ไปฆ่าเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ ไซบอร์กนะครับ เราต้องใช้เวลประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งไซบอร์กนี่มันจะพิเศษหน่อยตรงที่มันจะไปอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปนะครับ นี่ครับ นี่คือที่ที่ไซบอร์กอยู่นะครับ ใช้เวลใช้เวล หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับฆ่าตัวไซบอร์กนี้ให้ตายเลยนะ พอเราฆ่าไซบอร์กเสร็จนะครับ ให้เราฟาร์มจนเกาะนี้จนกว่าจะถึงเลเวล เจ็ดร้อย นะครับ จากนั้นปุ๊บจะเป็นไงต่อแล้วครับ ก็คือการไป New World นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการไป New World เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเป็นคลิปหน้านะครับ แต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากมันนานเกินไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการไป New World และคลิปต่อไป ผมจะไปสอนวิธีการปั๊มเวลต่อไปนะครับ จนถึงเวล หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถบอกได้นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆปลาร้า
ไอ้เหี้ย